มันจะพัดเราไปไหมโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โหทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห หัวโล้นเลยโดนพายุทอร์นาโดนะพัดจนผมปลิวไปหมดเลยนะคะ สวัสดีทุกท่านเลยนะวันนี้ก็มาอยู่กับพี่นิวในเกมโรบอกอีกแล้วนะคะในวันนี้เราจะมาเล่นแบบนี้กันเลย Tornado Array Unlimited นะคะไม่ใช่เอาใหม่นะ Tornado Array Ultimate นะคะก็คืออารมณ์ประมาณว่าเราเนี่ยต้องมาทำการหนีจากพายุทอร์นาโดนะจะบอกว่าในแบบนี้มีมาตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด แล้วนะคะเป็นแบบที่อยู่คู่กับ Roblox มานานเหมือนกันนะเนี่ยและจะบอกว่าถึงแบบนี้จะมีมานานแค่ไหนนะคะพี่นิวก็ไม่เคยเล่นนะเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาเล่นกันเลยดีกว่าว่าการหนีทอร์นาโดเนี่ยมันจะโหดร้ายแค่ไหนนะคะโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปเล่นกันเลยนะกับการหนีพายุทอร์นาโด เอาละค่ะเราก็ let's play กันไปเลยนะคะตอนนี้พี่นิวก็มาอยู่ในเอ่อ map แล้วนะแล้วเราก็มาอยู่ตรงล็อบบี้เกมนะคะใช่ไหมอ่ะ ใช่ไหมหรือไงอ้าวเดี๋ยวพอพี่นิวกด enter map เราก็เข้ามาเล่นเลยนะคะโอ้โหโหนั่นไงพายุทอร์นาโดโอ้โหมาแบบเป็นลูกเบ้อเร่อเลยนะคะรู้แต่ว่าต้องรอดนะต้องรอดอ่ะเดี๋ยวนะหนีก่อนละกันนะคะ หมดยังอ่ะโอ้โหดูดิทุกคน โอ้โหดูมันกวาดล้างทุกอย่างเลยนะคะเดี๋ยวอันนี้คืออะไรเนี่ยเทพเจ้าไซตามะ <laughs> โอ้ดูนั่งเรืองแสงนี่ด้วยนะคะนี่มันอะไรกันเนี่ยโอ้โหดูจากพลังชมพูของเขาแล้วก็พายุทอร์นาโดฆ่าไม่ตายนะคะนู่นไงโหมันใกล้เข้ามาแล้วเดี๋ยวเข้ามานี่ก่อนเข้ามานี่ก่อนจะรอดไหมเนี่ยโอ้โหมันมาแล้วทุกคนตอนนี้เหลือเวลาประมาณสิบกว่าวินะคะรอดไหมรอดไหมเฮ้ยต้องคานต่ำหมอต้องคานต่ำกด C กด C นะคะกด C ตัวนี้ตัว C นะคะเป็นการแบบว่าหมอบหนีหลบพายุอ่า เฮ้ยพายุไปแล้วพายุไปแล้วไอ้ใช่ไหมเยอะโอ้โหเข้ามาครั้งแรกก็รอดเลยเป็นไงรอบต่อมานะคะโอ้โหมาถึงรอบต่อมาแล้วนะทุกคน คืออะไรอ่ะคุณดูนะทำไมรู้สึกว่าจอมันโยกเยกนะทำไมทุกอย่างดูเป็นสีฟ้าหมดเลยเนี่ยฮะอารมณ์เหมือนกับว่ามีหมอกปกคลุมเมืองนะอะไรกันเนี่ยอย่าบอกนะว่า พี เอ็ม สองจุดห้า กลับมาอีกแล้วทำไมมันดูเป็นแบบว่าหมอกเต็มเมืองแบบนี้ก็ไม่รู้นะคะเฮ้ยข้างล่างนี่คืออะไรน้ำท่วมเหรอ เฮ้ยเดี๋ยว มีเหตุการณ์น้ำท่วมเกิดขึ้นด้วยเหรอ โอ้ my god หนีสิพวกรออะไรอ่ะเดี๋ยว มีน้ำท่วมด้วยทุกคนไม่ได้มีแค่พายุทอร์นาโดนะคะนี่มันมีน้ำท่วมด้วยอ่ะเอาเฮ้ยเดี๋ยวเอ้าจะรอดไหมเล่าเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ทุกคนเฮ้ยเอาตายไหมนะเฮ้ยเดี๋ยวกระโดดก่อนกระโดดก่อนน้ำท่วมมาแล้วนะคะจะรอดไหมเนี่ยเฮ้ยโอ้โหดูดิมันท่วมขึ้นมาขนาดนี้เลย อ้าวดูแล้วไม่น่ารอดนะตายไงแกโอ้โหดูท่าตายซะก่อนแน่ ไม่มีใครรอดเลยแล้วทำไมพี่นิวตัวไม่แตกเหมือนชาวบ้านเขาอ่ะโอเคนะคะนี่ค่ะตอนนี้เราก็มาอยู่ตรง lobby map นะถ้าเกิดเรากด enter map เนี่ยเออเราก็จะเข้าไปเล่นนะคะโอเคเข้าไปกันอ่ะอันนี้ก็มามินิด่านใหม่แล้วนะคะอย่างเมื่อกี้นี่เราเจอเหตุการณ์น้ำท่วมนะคะก็จะงงๆหน่อยนะอันนี้คือผลการทำลายล้างของพายุทอร์นาโดนะคะเลยกลายเป็นขนาดนี้เลย เดี๋ยวเราจะลองวิ่งขึ้นไปบนนู้นกันนะตามเพื่อนเราไปวิ่งวิ่งได้วิ่งได้สามารถวิ่งอ้าวอะไรอ่ะอ๋อยังไม่จบตาสักทีเดียวนะคะอันนี้คือมันจะบอกว่าใครสามารถเอาชีวิตรอดจากพายุทอร์นาโดได้บ้างซึ่งพี่นิวตายนะคะอ่ะ <laughs> ก็จะมีคนรอดแค่ไม่กี่คนนะมีคนรอดแค่สี่คนนะทุกคนเป็นบอร์ดคะแนนที่ประจานมากเลยนะคะทำให้เพื่อนๆรู้ว่าเราไม่รอดนะบอกเป็นเรียงตัวเลยนะว่าใครตายใครรอดบ้างมันให้เราโหวต map นะว่าเราจะเอา map ไหนนะแบบไหนดีอะคือแบบเลือกไม่ถูกอะอันกลางก็แล้วกันนะไม่รู้จะเอาไหนอ๋อเป็น easy medium แล้วก็ easy นะคะอ้าวทุกคนไปเลือก medium หมดเลยอะอ่ะตอนนี้ด่าน medium ก็ชนะไปนะมาแล้วนะคะมาดูกันซิว่ามันจะยากแค่ไหนกันเชียวโอ้โห นี่คือ map medium นะคะ มาแบบอลังการมากมันบอกวิธีการเล่นนะเขาบอกว่าเราต้องทำการหลบพายุที่กำลังมานะคะเอาอ่านไม่ทันเลยถ้าเกิดเรารอดชีวิตเราจะได้เงินไปสามร้อย coin นะคะโอ้โห เป็นการแข่งขันที่น่าตื่นเต้นทีเดียวได้เงินไปสามร้อย coin ทีเดียวนะคะอ่ะตอนนี้เราขึ้นบันไดไปดีกว่านะเพราะเราไม่รู้ว่าอันไหนมันจะมาก่อนกันน้ำท่วมพายุโอ้โหนี่เพื่อนเราขึ้นมาอยู่ข้างบนกันแบบได้ไวมากเลยนะเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นตอนนี้เขาบอกว่าสภาพอากาศเลวร้ายมากเลยนะคะก้อนเมฆปกคลุมสีดำดูดิทุกคนทำไมบางคนแบบว่าโอ้โหดูดิอย่างกับบอกเทพเจ้านะมีแสงชมพูละเลื่อด้วยนะสงสัยว่าซื้อไอเทมมานะอุ้ย ตอนนี้ข้างนอกมืดมากเลยทุกคนโหทุกคนเดี๋ยวมาหลบกับเพื่อนก่อนดีกว่านะหลบกับเพื่อนเราอุ่นใจดีนะทุกคนข้างนอกนี่แบบว่ามืดมากเลย อะไรอะไรอะไรมีอะไรเตือนเฮ้ย มีอะไรเกิดขึ้นทุกคนลุกก่อนลุกก่อนโอ้ก็ไม่รู้เนี่ยเขาบอกว่าอันตรายนะฮะจะมีทอร์นาโดเกิดขึ้นโอ้โหพายุทอร์นาโดกำลังจะมาโอ้น่าตื่นเต้นชะมัดเลยไหนอะพายุทอร์นาโดเนี่ยอุ้ยอะไรอะ โอ้โหมีฉากแบบว่าพายุทอร์นาโดกำลังมาด้วยนะคะโอ้โหจะรอดปะเนี่ยมันจะพัดเราไปไหมโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โหทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห หัวโล้นเลยโดนพายุทอร์นาโดนะพัดจนผมปลิวไปหมดเลยนะคะโอ้โหน่ากลัวทีเดียว ไม่รอดนะคะ ไม่รอดจริงๆอ่ะคือมันแบบว่า ยากเลยเนี่ยก็ตายเหมือนเดิมนะมีผู้รอดชีวิตแค่ สองคนอ้าวแต่มันเขียนสามสงสัยคนนึงออกจากเกมไปแล้วนะคะสรุปแล้วก็ไม่ได้ตังสามร้อย coin มานะทุกคน เป็นอะไรที่แบบ very hard มากนะเขาบอกต่อมานะคะมาโหวตด่านกันนะคะเอาแบบ easy ได้ไหมขอ easy เถอะนะเพราะว่าแบบ medium นี่ก็คือยากเลยนะคะแค่ medium ปานกลางก็ยากแล้วนะขอเป็นแบบ easy easy ง่ายๆแล้วกันนะทุกคนซึ่งทุกคนมาโหวต easy สุดยอดเลย ขอปรบมือให้เลยนะที่ทุกคนโหวต easy นะคะอ่ะมาดูกันในตานี้นะซึ่งเป็นด่านฟาร์มนะฟาร์มเป็นด่านโรงนานะคะเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่อะไรแบบนี้นะซึ่งในตานี้ใครชนะได้ตังไปสองร้อยห้าสิบ coin เนี่ยอ๋อแต่ถ้าเป็น medium เนี่ยจะได้ไปสามร้อย coin นะคะอ่ะในตาแรกนี้เราต้องทำการเอ่อหลบพายุทอร์นาโดใช่ไหมอ๋อไม่ใช่หลบแสงแดดนะคะแสงแดดเจ็ดสิบองศาฟาเรนไฮต์โอ้โหทุกคนดูดิข้างนอกนี่คือร้อนมากเลยนะ ดู น่ากลัวนะจะเห็นว่าบนท้องฟ้านี่แบบว่าโอ้โหก้อนเมฆนี่แบบใหญ่มากเลยนะคะก้อนเมฆหนาเตอะเลยน่ากลัวมากมันมีที่หลบภัยดีๆไหมอุ๊ยตอนนี้นะคะ เกิดฝนตกฟ้าผ่า อ่ะเดี๋ยวเรามาหลบที่โรงนาตรงนี้แล้วกันนะคะเดี๋ยวฟ้าผ่าเราเข้าไปข้างในก่อนดีกว่าโอเค ตอนนี้เราก็มาอยู่ในโรงนาอีกที่หนึ่งนะคะและตอนนี้นะคะก็เกิดเหตุการณ์ทอร์นาโดมาแล้วนะตาม step เลยนะคะถ้าเกิดมีฝนตกฟ้าผ่าพายุทอร์นาโดก็ต้องมานะทุกคน อยู่ไหนอะพายุอยู่ไหนอะยังไม่เห็นเลยเดี๋ยวโอ้มาแล้วนะ <laughs> มาแบบอลังการทุกทีเลยเนี่ยพายุทอร์นาโดโอ้โห มันอยู่ตรงโรงนานะหลังสีแดงตรงนี้นะคะ รอดไม่รอดก็ไม่รู้แหละ <laughs> กลัวเดี๋ยวมาหลบตรงนี้ดีกว่านะคะอ่ะนี่เราตามเพื่อนเราไปเลยเพราะเราคิดว่าเพื่อนเราต้องพาเรารอดแน่นอนนะคะรอดไม่รอดไม่รู้ตามเพื่อนเราไปก่อนโอ้โหตอนนี้ฟ้าก็แลบแป๊บๆเลยนะคะเฮ้ยทุกคนตอนนี้พี่นิวว่าเรานะคะเห็นที่หลบแบบว่าน้ำท่วมได้แล้วนะตรงแท้งน้ำนี่ไง สามารถหลบน้ำท่วมได้นะคะ แต่ว่าตอนนี้หลบพายุทอร์นาโดก่อนไหมอะ คือมันมาแล้วนะ <laughs> โอ้ยโอ้น่ากลัวแล้วดูเหลือต้องร้อยกว่าวินาทีนะกว่าพายุทอร์นาโดจะหมดไปนะโอ้ทุกคนตอนนี้พายุทอร์นาโดนะมันพัดแท้งน้ำเราไปแล้วเนี่ยโอ้ยเดี๋ยวนะแต่ว่ามันไม่สามารถทำอะไรแท้งน้ำได้โอ้ฟ้าผ่าก็มา ระวังฟ้าผ่าด้วยนะตอนนี้เหลือเวลาสามสิบกว่าวินาทีนะคะคิดว่าเราจะชีวิตรอดจากพายุทอร์นาโดได้หรือไม่ในตานี้เรายังไม่ตายนะคะอาจจะเป็นครั้งแรกที่เรารอดนะคะแล้วได้ตังมาสองร้อยห้าสิบ coin นะเป็นด่านที่แบบว่าต้องลุ้นมากเลยนะว่าเราจะรอดชีวิตหรือไม่นะโหตอนนี้พายุทอร์นาโดไปทางนู้นแล้วนะคะต่อมานะคะเป็นอะไรเนี่ยโอ้แสงแดดพระอาทิตย์สดใสเดี๋ยวเราไปหาที่หลบน้ำท่วมก่อนดีกว่านะทุกคนพี่นิวว่าน้ำมันต้องมาแน่ๆเลยเฮ้ยเราเจอหนึ่งนะคะอันนี้น่าจะรอดหรือเปล่าไม่รู้รู้แต่ว่าลองขึ้นไปกัน นะเอ้า หมดเฉยอ๋อหมดตาแล้วนะอุ๊ยเราสามารถเอาชีวิตรอดได้ ในตานี้ไม่มีน้ำท่วมนะคะสุดยอดเลยอ๋อถ้าเกิดเป็นแบบ easy จะไม่มีน้ำท่วมใช่ไหมอ๋อโอเคเข้าใจแล้วเฮ้ยอันนี้เรารอดได้นะคะเราได้เงินมาสองร้อยห้าสิบ coin นะคะนี่เลยบวกของเก่าเป็นสองร้อยเจ็ดสิบห้า coin สุดยอดใน shop ร้านค้ามีอะไรขายบ้างมาดูนะคะอ๋อนี่ไงมีเอฟเฟกต์ขายอะไรแบบนี้นะคะซื้อเป็น blue fire แล้วกันนะคะนี่เป็นเอฟเฟกต์แบบว่าประดับตัวอะไรแบบนี้นะคะอันนี้พี่นิวขอไม่โหวตแล้วกันนะคะก็มาลุ้นกันว่าเพื่อเราจะโหวตอันไหนอ๋อเพื่อเราโหวต easy นะคะ <laughs> ถ้า easy นี่คืออาจจะง่ายหน่อยนะมาแล้วนะกับด่านนี้นะชื่อว่าด่านทิมเบอร์ตันนะคะเอาเดี๋ยวเอฟเฟกต์เราไปไหนเนี่ยใส่เอฟเฟกต์ก่อนดิเออเราซื้อเอฟเฟกต์มาแล้วนะ อ้าวนี่ไงทุกคนใส่ใส่แล้วใส่ยังอ้าวทำไมเอฟเฟกต์ไม่ขึ้นเดี๋ยว what that เฮ้ยทุกคนมันมีการบอกด้วยนะคะว่าเอ่อชีวิตเราเหลือแค่ไหนแล้วก็มีส่วนไหนของกระดูกที่เราหักไปบ้างนะคะอ่ะตอนนี้ฟ้าก็มืดมาเลยนะคะก็จะเป็นแบบว่าพายุทอร์นาโดเริ่มมาแล้วนะทุกคนอ่ะตอนนี้นะพายุทอร์นาโดของเราก็เริ่มมาแล้วนะคะถ้าเกิดใครอยากเล่นก็คลิกลิงก์ใต้คลิปพี่นิวได้เลยนะแต่เชื่อว่าน้องๆทุกคนเนี่ยต้องเคยเล่นอยู่แล้วแหละเพราะว่าแบบนี้มีมานานแล้วนะคะอ่ะวันนี้ต้องขอตัวไปหนีพายุทอร์นาโดต่อก่อนละกันนะคะไปแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะจุ๊บจุ๊บ พอรู้สึกว่าตอนนี้นะคะฟ้าผ่าแรงมากเลยโอ้โห ไหนพายุเนอะพายุอยู่นู่นนะคะฟ้าก็ผ่าพายุก็มาทำไงอ่ะอ่ะเพื่อนหลบด้วยดิหลบอยู่กับเพื่อนนี่แหละอุ่นใจที่สุดนะคะหลบด้วยหลบด้วย